ขบวนรถสินค้าแลมบริดจ์ที่ 790 ต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ นะครับหลังจากเติมน้ำมันดีเซลและเปลี่ยนเวรที่สถานีชุมทางทุ่งสงเสร็จแล้วก็ทำขบวนออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงทันทีนะครับ ก็วิ่งตามหลัง 86 ยาวๆนะครับ วันนี้ก็ได้บชส 198 เหมือนเดิมฮะปิดท้ายแค่เพนซิลเวเนีย